สำนักงานพาณิชย์จังหวัด จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จัดงานหลาดชายแดนใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขนสินค้าดีสินค้าเด่นของพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ มาจำหน่ายกว่า ห้าสิบ คูหา วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา นายนันทพงศ์ จิระเลิศพงศ์ ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานหลาดชายแดนใต้ ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ลานอควาเรียม และลานน้ำตกแสงจันทร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนางกันทิมานวลศรี หัวหน้ากลุ่มทะเบียนธุรกิจและอำนวยความสะดวกทางการค้า ผู้แทนพาณิชย์จังหวัดปัตตานี นางผุสดีจ๋ายเจริญ พาณิชย์จังหวัดยะลา นางณฤมลแก้วมุกดากุล พาณิชย์จังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาครัฐ ภาคเอกชน ในพื้นที่เข้าร่วมงาน สำนักงานพาณิชย์จังหวัด จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จัดงานหลาดชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการจัดแสดงจำหน่ายสินค้า และการเจรจาธุรกิจการค้า โดยนำผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี ไมโคร เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปในพื้นที่จังหวัด สาม จังหวัดชายแดนใต้ จังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนื่องมาร่วมแสดง จำหน่ายสินค้าและเจรจาธุรกิจการค้าจำนวน ห้า วัน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง ลานอควาเรียม และลานน้ำตกแสงจันทร์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างโอกาส ขยายช่องทางการตลาด และประชาสัมพันธ์สินค้าชายแดนใต้ ให้เป็นที่รู้จัก และเป็นที่นิยมในตลาดทั้งในระดับภูมิภาค และประเทศมากยิ่งขึ้น สำหรับกิจกรรมเริ่มวันพุธถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีภายในงานประกอบด้วยสินค้าดีสินค้าเด่นของพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนใต้ อาทิ ผ้าบาติก ผ้าปาเต๊ะ เครื่องหนัง สินค้าเกษตรและแปรรูป อาหาร เครื่องดื่มขึ้นชื่อ จาก สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวน ห้าสิบ คูหา พร้อมพบกับกิจกรรมภายในงานตลอดทั้งวัน อาทิกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจากภาคใต้ การแสดงดนตรีสด กิจกรรมส่งเสริมการขายภายในงาน เช่น สินค้านาทีทองช็อปลุ้นโชค และกิจกรรมสาธิตเมนูอาหารคาวหวาน และศิลปหัตถกรรมขึ้นชื่อจากผู้ประกอบการชายแดนใต้ รวมทั้งกิจกรรมเจรจาธุรกิจการค้าตลอดการจัดงานทั้ง ห้า วัน
นะครับในส่วนของสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับก็ถือเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับผู้ประกอบการมีเอกลักษณ์นะครับมีอัตลักษณ์ในตัวของตัวเองครับสินค้านะครับมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้านะครับเกษตรเกษตรแปรรูปนะสินค้าอาหารนะครับสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่มีศักยภาพสูงนะครับไม่ว่าจะขายทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศ นะครับจากการที่กระทรวงพาณิชย์ได้เล็งเห็นศักยภาพอันนี้นะครับของผู้ประกอบการของสามชายแดนใต้ครับกระทรวงพาณิชย์ก็ได้วางแผนการดำเนินการไว้หลายเรื่องนะครับเพื่อให้มูลค่าการค้าของสามจังหวัดชายแดนใต้สูงขึ้น นะครับประเด็นที่หนึ่งครับกระทรวงพาณิชย์ก็วางแผนนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการนะครับในการพัฒนาผู้ประกอบการของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับหลักๆนะครับให้มีสินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับมีแพ็กเกจนะครับที่ดีขึ้นนะครับมีสตอรี่มีเรื่องราวที่ดีขึ้นนะครับเพื่อจะสื่อสารนะครับให้กับผู้บริโภคนะครับในจังหวัดอื่นๆนะครับในต่างประเทศนะครับได้รับรู้ถึงคุณภาพแล้วก็อัตลักษณ์ของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับเรื่องที่สองนะครับก็คืองานในวันนี้เป็นต้นนะครับงานหลาดชายแดนใต้กระทรวงพาณิชย์เน้นนะครับแล้วก็ย้ำนะครับในเรื่องของช่องทางการค้านะครับให้ผู้ประกอบการนะครับของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับวันนี้นะครับเราจัดงานทั้งหมดห้าวันนะครับสิบสองถึงสิบหกครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับการค้าของผู้ประกอบการของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับให้จับอีกภูมิภาคหนึ่งนะครับก็คือภูมิภาคอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็ผมได้รับทราบนะครับจากผู้ประกอบการที่มาจากสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับว่าสินค้าของสามจังหวัดชายแดนใต้เป็นที่ยอมรับอย่างมากนะครับสำหรับในภาคอีสานนะครับส่วนส่วนสุดท้ายนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับก็คือการสร้างเครือข่ายนะครับให้ผู้ประกอบการครับวันนี้เราจะเห็นนะครับว่านอกจากมีผู้บริโภคนะครับมาซื้อนะครับจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อสินค้าชายแดนใต้แล้วก็ยังมีผู้ประกอบการรายใหญ่ของไทยนะครับเข้ามาทั้ง on-site นะครับคือเจรจานะครับแล้วก็เจรจาออนไลน์นั่นหมายความว่าทั้งสามนะครับบริบท นะครับทั้งในส่วนของเพิ่มมูลค่ากับสินค้านะครับในส่วนของสร้างช่องทางการขายนะครับแล้วก็ในส่วนของการสร้างเครือข่ายครับก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่กระทรวงพาณิชย์ได้เน้นย้ำนะครับที่จะพัฒนานะครับสินค้าให้ผู้ประกอบการชายแดนใต้ครับ
เชิญเชิญหน่อยค่ะให้ชาวอุบลมาช็อปหน่อย
ครับก็ขอให้ชาวอุบลนะครับก็ถ้าว่างนะครับเรามีเวลาอีกนะครับตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาช่วยกันช็อปนะครับที่เซ็นทรัลนะครับแล้วเราจะได้รับทราบนะครับรับรู้จับจ่ายใช้สอยนะครับสิ่งสินค้านะครับที่มีอัตลักษณ์มีคุณภาพของสามจังหวัดชายแดนใต้ครับก็ถือว่าช่วยกันนะครับให้เศรษฐกิจของประเทศไทยพัฒนามากขึ้นนะครับขอบคุณครับ